เปเล่ มีชื่อเต็มๆว่าเอสซอน อารันเตส โดส นาซิเมนโต แต่เมื่อเขาเป็นนักเตะดาวรุ่งพุ่งแรงของวงการลูกหนัง แฟนบอลทั่วโลกรู้จักเขาในนามว่าเปเล่ เขาทำผลงานโดดเด่นตั้งแต่อายุเพียงแค่ 15 ปี ในการค้าแข่งกับซานโตส สโมสรยักษ์ใหญ่ในบ้านเกิด วันเดมา เดบริสโต โค้ชของสโมสรบารูทีมแรกในชีวิตการค้าแข้งของเปเล่ แนะนำให้เขากับทีมซานโตส โดยเดบริสโตบอกว่าเปเล่เป็นนักฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก เปเล่เป็นกองหน้าดาวรุ่งติดทีมชาติบราซิล ลงเล่นฟุตบอลโลกด้วยวัยเพียงแค่ 17 ปีในปี 1958 และตำนานของเขาก็เริ่มต้นขึ้น เขาเล่นโดยไม่มีความกลัว และเล่นฟุตบอลอย่างสวยงามตามสไตล์ของบราซิล ในช่วงแรกของทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกปี 1958 เปเล่เป็นเพียงนักเตะดาวรุ่ง แต่เขามีชื่อเสียงโด่งดังหลังจากทำแฮตทริกในเกมการเล่นรอบรองชนะเลิศกับฝรั่งเศส และทำอีก 2 ประตูในรอบชิงชนะเลิศกับเจ้าภาพสวีเดนที่บราซิลชนะไป 5-2 โดยประตูที่สวยงามมากๆของเปเล่เกิดขึ้นในนาทีที่ 55 เมื่อเขา กระดกบอลข้ามศีรษะผู้เล่นของคู่แข่งขัน ก่อนจะยิงวอลเล่เข้าประตูไป และมงประตูปิดท้ายในนาทีที่ 90 ชัยชนะครั้งนี้ทำให้ชาวบราซิลกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง หลังจากที่เคยผิดหวังครั้งใหญ่ ด้วยการพ่ายแพ้ต่ออุรุกวัยในฟุตบอลโลกปี 1950 ที่สนามมาราคาน่า ถือได้ว่าแชมป์ฟุตบอลโลกปี 1958 เป็นการแก้ตัวจากความล้มเหลวในเวิลด์คัพ 1950 และเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกสมัยแรกของบราซิล
They don't know Brazil. Then after this World Cup,
ภายใต้การนำของสุดยอดนักเตะอย่างเป
Brazil become well known all over the world.
เล่
I think this was
เปเล่บอกว่าแชมป์ฟุตบอลโลกปี
one very important moment
1958 เป็นช่วงเวลา สำคัญของเขาและชาวบราซิลทุก
for me because no, I make my country be well known,
คน เราทุก คนดีใจกันมากกับความสำเร็จครั้งนั้น
to the world.
และมันเป็นวินาทีที่ยอดเยี่ยมที่สุดใน
I think this
ชีวิตของเขาก็ว่า
was the important moment in my life.
ได้ เปเล่เป็นนักฟุตบอลซูเปอร์สตาร์ตั้งแต่อายุยังน้อย และทำสถิติหลายอย่างเช่น เป็นนักฟุตบอลอายุน้อยที่สุดที่ลงสนามในฟุตบอลโลกรอบชิงชนะเลิศด้วยวัยเพียงแค่ 17 ปี นักเตะอายุน้อยที่สุดที่ทำประตูในนัดชิงชนะเลิศเวิลด์คัพ และนักเตะอายุน้อยที่สุดที่คว้าแชมป์ฟุตบอลโลก เปเล่มีเพื่อนร่วมทีมเก่งๆอย่างการินชาที่มีทักษะการเลี้ยงบอลที่แคล่วคล่องว่องไวเขาเป็นผู้นำบราซิลคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกปี 1962 ในทัวร์นาเมนต์ที่เปเล่มีอาการบาดเจ็บและลงเล่นเพียงแค่แมตช์เดียวเท่านั้น ในฟุตบอลโลกปี 1966 กองหลังคู่แข่งไล่เตะเปเล่อย่างหนักเพราะความเป็นซูเปอร์สตาร์ของเขาและบราซิลตกรอบแรกอย่างพลิกความคาดหมายแต่ทีมชาติบราซิลชุดแชมป์ฟุตบอลโลกปี 1970 ที่ประเทศเม็กซิโกอาจจะเป็นทีมฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการลูกหนัง บราซิลเอาชนะอิตาลี 4-1 ในนัดชิงชนะเลิศโดยเปเล่ทำประตูแรกและคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ถ้าทศวรรษ 1950 เป็นการแจ้งเกิดของเปเล่ทศวรรษ 1970 ก็เป็นช่วงเวลาที่เปเล่ถูกยกให้เป็นราชันลูกหนัง อย่างแท้จริงและจนถึงทุกวันนี้เปเล่เป็นนักฟุตบอลเพียงคนเดียวที่คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกได้ถึง 3 สมัย เปเล่ลงเล่นในฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย 4 สมัย ซัลโวประตูไป 12 ประตูและบราซิลเป็นชาติที่ได้แชมป์ฟุตบอลโลกมากที่สุด 5 สมัย และยังคงเล่นฟุตบอลอย่างสวยงามในสไตล์การเล่นของพวกเขา กับคำถามที่ว่า ใครเป็นนักฟุตบอลที่เก่งที่สุดตลอดกาล มีการถกเถียงกันมานานแล้วในความคิดของแฟนบอลทั่วไปก็คือเปเล่นักเตะหมายเลข 10 ของบราซิลแต่แฟนฟุตบอลชาวบราซิลมากมายบอกว่ากาลินชาเป็นนักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลมากกว่า ส่วนแฟนของเรอัลมาดริดจะตอบว่าอัลเฟรโด ดิสเตฟานโน แฟนฟุตบอลดัชก็จะเลือก โยฮัน ครอยฟ์ ขณะที่แฟนฟุตบอลอีกมากมายยกให้ดิโก้ มาราโดน่าเป็นนักเตะหมายเลขหนึ่งตลอดกาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นแฟนชาวอาร์เจนตินาและยังมีสุดยอดนักเตะยุคปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นลีโอเนล เมสซี่ คริสเตียโน โรนัลโดที่มีผลงานโดดเด่นทั้งคู่ ในปี 2000 ผู้อ่านนิตยสาร สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าเลือกเปเล่เป็นนักเตะแห่งศตวรรษที่ 20 โดยเปเล่ได้คะแนนโหวตร้อยละ 72.8 ตามด้วยดิสเตฟานโนและมาราโดน่า แต่เมื่อพิจารณาผลการโหวตจากเว็บไซต์ต่างๆปรากฏว่า ดีโก้ มาราโดน่าได้คะแนนโหวตสูงสุดถึง 53% ส่วนเปเล่ได้คะแนนโหวต 18% ทำให้ในที่สุดฟีฟ่ามอบรางวัลนักเตะยอดเยี่ยม ให้กับดีโก้ มาราโดน่าอีกคนหนึ่งด้วย ขณะที่สถาบันสถิติฟุตบอลนานาชาติเลือกเปเล่เป็นนักฟุตบอลยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาล และเปเล่ได้รางวัลรองเท้าทองคำที่มอนติคาโลในปี 2012 ด้วยฟรานซ์ แบ็คเคนบาวเออร์ตำนานนักเตะของเยอรมนีพูดได้ใจความที่สุดว่า ไม่มีนักเตะคนไหนเทียบกับเปเล่ได้ ขณะที่ซิโก้กองหน้ารุ่นน้องในนามทีมชาติบราซิลบอกว่า เปเล่คือคำตอบเดียวเท่านั้น เขาเป็นผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลและยิ่งใหญ่กว่าคนอื่นๆมาก ขณะที่ตัวเปเล่บอกว่า นักฟุตบอลยุคปัจจุบันที่ยิ่งใหญ่มี 3 คนด้วยกัน
The style of Messi
นั่นก็คือคริสเตียโน
is completely different than the style of Cristiano Ronaldo.
โรนัลโด เลโอเนลเมสซี่ และเนย์มาร์
Now we have Neymar. You have a lot of
และ พวกเขาทั้ง 3 คนเป็นนักเตะที่ สมบูรณ์แบบ
different players, but if you ask today,
นี่คือนักเตะที่เปเล่ยกย่อง
I think Messi, to me, is the one more complete.
แน่นอนครับหลายคนมีคำตอบที่แตกต่างกันว่าใครเป็นนักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลแต่เปเล่บอกว่านักเตะที่จะ ถูกยกย่องเป็นตำนานต้องให้เกียรติเพื่อนร่วมอาชีพ
I think the secret to success is to respect people,
ทุ่มเทการฝึกซ้อมอย่างหนัก
to be prepared always,
และเล่นได้
and then never, never
ดีอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง
think you are the best.
เอสซอน อารันเตส โดส นาซิเมนโตค่อยๆเปลี่ยนจากนักฟุตบอลซุปเปอร์สตาร์เป็นเปเล่บุคคลสำคัญระดับโลก และเป็นแบรนด์ทางการกีฬาคนแรกของโลกเปเล่เคยเข้าพบกับโรนัลด์ เรแกน อดีตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา นิตยสารไทม์ยกให้เปเล่เป็นหนึ่งใน100บุคคลสำคัญของโลกในศตวรรษที่ 20 ร่วมกับมหาตมะคันธีไอน์สไตน์วงดนตรีเดอะบีเทิลและเนลสันแมนเดลา และเป็นแมนเดลาฮีโร่ของเปเล่ที่มอบรางวัลเชิดชูเกียรติ ลอเรอัลอวอร์ดให้กับเปเล่ในปี 2000 แมนเดลาบอกว่าการดูเขาเล่นฟุตบอลเหมือนดูเด็กคนหนึ่งเล่นด้วยความสนุกสนานผสมผสานกับความสง่างามของผู้ชายคนหนึ่ง ในช่วงศตวรรษ 1970 เป็นช่วงท้ายของชีวิตการค้าแข้งของเปเล่ไปเล่นฟุตบอลให้กับนิวยอร์กคอสโมสที่สหรัฐและปลุกกระแสวงการฟุตบอลเกิดขึ้นที่นั่นก่อนจะกลับมาปิดฉากชีวิตการค้าแข้งในบ้านเกิดที่บราซิลโดยได้ค่าเหนื่อย 1.4 ล้านดอลลาร์ต่อปีถือว่าสูง
I think what
มากในช่วงปลายศตวรรษ 1970 เขาบอกว่า
Cosmo did in the beginning,
เขาดีใจที่มาโปรโมทวงการ
what we promote the soccer in the United States, and then go through
ฟุตบอลที่สหรัฐ เขานำประสบการณ์ และ การเล่นฟุตบอล
the world.
มากมายมาที่สหรัฐและจะพยายามอย่างเต็มร้อยเพื่อที่จะโปรโมทวงการฟุตบอลที่นี่
I mentioned about sometime I got very upset because
เขาประสบความสำเร็จมามากมายกับซานโตสและทีมชาติ
I played 25 years with Santos.
บราซิล
We won the World Cup. I scored a lot of goals, more than 1,000 goals.
แต่หลายคนคิด ว่าเขาไม่ประสบความ สำเร็จอะไรกับ
And every place where
นิวยอร์กคอสโมส
I arrived, the people said,
แต่เขาพอใจกับสิ่งที่เขาได้ทำในการเล่นที่สหรัฐอเมริ
Pelé, what happened to Cosmos? <laughs>
กา
I say, it's a magic, unbelievable.
ทีมคอสโมสพลิกโฉมวงการซ็อกเกอร์ที่สหรัฐ พวกเขาดึงฟรานซ์แบ็คเคนบาวเออร์และซูเปอร์สตาร์นักเตะคนอื่นๆจากยุโรปมาร่วมทีม เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่วงการซ็อกเกอร์ได้รับความนิยมที่สหรัฐ มีแฟนๆ มากมายเข้าชมเกมที่สนามแยงกี้สเตเดียม แต่เปเล่ใกล้จะเลิกเล่นแล้ว เขาลงเตะนัดสุดท้ายที่สนามในรัฐนิวเจอร์ซีย์ในเกมนัดกระชับมิตรระหว่างซานโตสอดีตทีมเก่ากับคอสโมสทีมต้นสังกัดปัจจุบัน เปเล่แต่งงาน 3 ครั้งมีลูก 6 คน แม้เขาจะเลิกเล่นฟุตบอลไปนานแล้ว แต่ว่าเขายังคงเป็นบุคคลชื่อดังและเป็นซูเปอร์สตาร์อยู่เสมอ เปเล่เล่นให้กับซานโตสทั้งหมด 18 ปี คว้าแชมป์ลาลิก้าและแชมป์ลีกของบราซิล 6 สมัย ทำให้สโมสรซานโตสเปิดพิพิธภัณฑ์ที่ใช้ชื่อของเปเล่เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติของเขา รวมทั้งการซัลโวประตูกว่า 1,000 ประตูตลอดชีวิตการเล่นฟุตบอล เปเล่ทำประตูที่ 1,000 ในชีวิตการเล่นให้กับซานโตส เป็นการยิงจุดโทษในเกมกับวาสโกดากามาที่สนามมาราคาน่าในเดือนพฤศจิกายนปี 1969 และเป็นหนึ่งในวินาทีประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอล หลังจากแขวนสตั๊ดเปเล่ไม่เคยทำงานด้านโค้ชเพราะเขายอมรับว่าไม่ถนัดงานด้านนี้เหมือนกับโจเซ่ มูรินโญ่กุนซือของแมนเช สเตอร์ยูไนเต็ด
I was talking with him personally once, no?
และเขาจะ ไม่ทำในสิ่งที่เขาไม่ถนัดแน่นอน
It was 2 years ago, last year. He said, Pele, you don't want to be coach. I told him, Marinho, I am not crazy. <laughs> You are crazy. But he is a luck and an excellent coach. <laughs>
นอกจากนั้นเปเล่ยังเป็นคนเคร่งศาสนา เขาเดินทางไปทั่วโลกเพื่อโปรโมทฟุตบอลในฐานะทูตของฟีฟ่า เขาขายของที่ระลึกที่ได้จากการเล่นฟุตบอลมากมาย นำเงินไปช่วยเหลือโรงพยาบาลต่างๆ ที่ต้องการเงินสนับสนุน รวมแล้วเปเล่ซัลโวประตูไป 1,281 ประตูใน 1,363 เกมตลอดชีวิตการเล่น เป็นสถิติสูงสุดตลอดกาลจากสถิติของกินเนสบุ๊ก ส่วนสถิติของฟีฟ่าระบุว่าเปเล่ยิง 5 ประตูใน 1 เกมถึง 6 ครั้ง ยิง 4 ประตูใน 1 เกม 30 ครั้ง ยิงแฮตทริก 92 ครั้ง ซัลโวประตู 8 ประตูในเกมเดียวให้กับซานโตสในปี 1964 เปเล่เป็นนักฟุตบอลคนเดียวที่ได้แชมป์ฟุตบอลโลก 3 สมัย แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เขาเป็นที่รักของแฟนฟุตบอลทั่วโลก และเขาเป็นตัวแทนที่ดีของวงการฟุตบอล อย่างที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน รอย ฮอดสัน อดีตกุนซือทีมชาติอังกฤษบอกว่า เขารู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาอยู่ที่นี่ และได้มามอบรางวัลให้กับ เปเล่
It's a great honour and a great privilege really to be standing here and being asked to present
เพราะเปเล่เ ป็นสุดยอดตำนาน
an award to Pele,
ที่แท้จริง
because the word legend is used very often these days, but in fact, I think there are really very few legends in the world of football, and the greatest legend of all is sitting with us tonight, and I think he's shown that on a thousand occasions.
ของ โลก